สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องลุงสีฟาร์มงัวนะครับเนาะ สวัสดีทุกคนที่รับชมอยู่นะครับเนาะคนในเบื้องอ่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับเนาะให้ผมนำนะครับเนาะอ่ามื้อนี้ผมจะมาให้ยางัวครับ นี่ครับผม แต่ว่าต้องรออาหารก่อนรออาหารให้มันติดล็อกก่อนครับ ไปเบิ้งครับไปเบิ้งน้องให้อาหารครับ อันนี้ก็เป็นอาหารบำรุงสำหรับแม่ลูกอ่อนนะครับเนาะไก่ออกนะครับเนาะแต่บ่เกี่ยวกับยาผมดอก แต่ว่า ต้องใส่น้ำกัน นี่นี่ตัวนี้ อ่าอ่าต้องใส่น้ำกันเพราะว่า เขาสิใส่ให้งัวมาติดล็อกเดี๋ยวเขาก็ต้องใส่อาหาร เพื่อให้งัวมาติดล็อก เอาให้ตัวนี้อีกนิดนึงเนี่ย พอจะให้เรามันงัวมันก็สิมาติดล็อกเขาก็สิ ผมก็สิให้อาหารต่อเลย ครับเนาะ ตอนนี้ผมกับพ่องัวโตหมายเลข สามศูนย์สี่เก้าแล้ว โอเค ผมก็สิให้นะครับนะ บางคนเขาก็ว่าให้จังซี่ นะครับเนาะ ต่อไป บางคนเขาก็ว่า ใส่เข้าไปจังซี่ เอาผมสิลองใส่จังซี่นะครับเพราะปกติผมไม่ได้ใส่แบบนี้ โอเคครับผม สามศูนย์สี่เก้า ล็อกกันละ เอาได้ละเด้อ ไม่อยากได้ละเด้อเอาเอาไง ต้องใส่เข้าไปแล้วก็ เอาปืนกดยิง มันก็สิ มันก็สิหลุดเข้าไปในคอ อันนี้ก็ปล่อยออกเลย เดี๋ยวผมเช็คเบอร์กันพันหนึ่ง ผมเช็คเบอร์กันมีเบอร์อะไรเนี่ย สามสามเจ็ดสาม สามสองสามสามสอง โมเมน หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเก้าสามสามเจ็ดสี่ โมเมน สามเก้า นี่สามเก้าตัวนี้พอแล้ว สามสามสามเก้าเห็นไหม โอเคครับผมไปเอาเครื่องต่างกล่องกันยานี่ครับถุงยานะครับนะ เค้กสโตน ก็ผมรู้กัน เป็นอย่าง ถ้าเขาว่ายาช่วยย่อยช่วยปรับเปลี่ยน หัวเฮียงอีกอย่างนะครับ นี่ผมทายเบื้องนี่ผมมีทายวิธีให้นะครับเนาะบางคนก็อาจจะไม่เคยเห็น สำหรับงัวประมาณ หกเดือนนะครับเนาะเออ แปดเดือนนะครับเนาะ อันที่ว่างานผมใช้ทั้งนี่เหรอเนาะ ผมใช้ใช้ทั้งนี่เบิ้ง สามสามสามเก้าเหรอ เออนั้นด่าปะ ไงไง ไงไง ต้องเข้าไปสุดเลย โอ้นี่มันคือยังยังว่าเขาไปแล้วเดี๋ยวรอบางวันมันเนี่ยหลุดออกมาป่ะ อ๋อแสดงว่าเขาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปตัวไหมผมเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วครับนะ สามสามสามแปด ผมข่าวกัน ทำแปลกแล้วข่าวสามเก้ากินแล้วโอเค แต่ว่าถ้าตัวที่มันมึนๆน่ะ มันตี กินยาก หาหกแล้ววะ โอ้ไม่มี อ่าว่างั้นผมใส่ทั้งนี้แล้วเนาะผมใส่ทั้งนี้ให้เบิ้งอีกทั้งนี้ เออใส่ทั้งนี้ให้เบิ้งอีกเจนึง โอเคครับ สามสามสามแปด ที่ตัวตัวใหญ่ปะ ตอนนี้ก็หน้าหนาวสุดก็จะเป็นแบบนี้แหละครับใส่เสื้อกันหนาวดีดนมเลย หนาวครับประมาณสิบสามสิบสี่องศา นี่ครับตัวไม้ครับ เดี๋ยวผมยังเช็คมันกัน สี่ห้าอ๋อสี่ห้าเห็นแล้วนี่คือสามสามสี่ห้านะเนาะ ตัวไหนล่ะ ตัว นี้ โอเคครับ แล้วเนาะ สามสามสี่ห้า กาไว้ นี่ก็ถือว่าเมื่อยอยู่ก็ถือว่าเมื่อยอยู่ครับ สามสามสี่ห้า ผมใส่ทั้งไม้เลยดิ ผมสลับใส่ทั้งนี้เบื้องน้ำทั้งนี้เบื้องน้ำ ยางละสองเอาละ ยางละสองอันแล้ว เอาขาดันคักค้างกันไปแล้วก็จกเข้าไปในปากมันแล้วก็งัดเข้าไป อืม เลยครับ อืม ก็ คล้ายๆว่ามันอยู่ตกอยู่ไกล คอมัน มันยังไม่ลงแต่ว่ามันก็สิ ออกแรงไหมแล้ว เก้าเก้าโอ้นี่เก้าเก้าเห็นแล้วเห็นเก้าเก้าแล้วครับเนาะเก้าเก้า นี่คือเก้าเก้านะครับนะ เก้าเก้า ตัวที่หาแล้ว เอาว่างานผมใส่นี่เนาะ ผมใส่ทั้งนี้แล้ว ทั้งนี้ใส่เบิ้ง ปีกมันอ่ะปีกเขาไหนก่อน แต่เขา ถนัด ถนัดซ้ายนี่เขาต้องเอาขาซ้ายถนัดขวาเขาต้องเอาขาซ้ายเข้า เอามือซ้ายจกปาก มันก็เฮ็ดได้ โอ้ตัวนี้ยาก โอเคครับ อีกตัวหนึ่ง นี่เอา ผมหาเขาหนึ่ง นี่ครับตัวนี้เป็นหนึ่งแปดห้าเมื่อกี้นี่ ผมเห็นมันนอนอยู่ ก็เลยนึกว่ามันมันเบ่งเบ่งไหม ผมคือผมคิดว่ามันคือยังจะออกลูกไหมผมก็เลยไปจกบ้าง บ่มีลูกผมก็เลยสิ มาให้ยา เป็นตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัว ข้าวมั่งสิเฮ็ดยากแท้ๆละ ต้องถอยเข่าถอยออก ครับผม การมันถ้าคลิปแบบนี้ให้ยางัวนี่มันจะมี สองแบบครับคือให้กรอกยา กรอกยา น้ำมันกับกรอกยาท้องเสียครับอันนี้ก็เป็นยาสอดครับ เมื่อนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนครับเมื่อนี้ก็ขอหยุดวิดีโอเพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ นี่ไลฟ์ก่อนครับสวัสดีครับ